สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง FC ไปดูนะครับรถที่ไปเติมน้ำมันบางชนิดนะครับไม่รู้ว่าภายในน้ำมันนะครับมีอะไรปะปนมาบ้างทำให้รถของเราเครื่องพังนะครับแล้วมันจะพังมากน้อยแค่ไหนต้องซ่อมอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับพี่น้อง FC นะวันนี้ผมอยู่ที่ร้านช่างอุ๋มนะครับก็เป็นร้านในเครือข่ายในทีมงานของเรานั่นเองนะครับพี่น้อง FC เรามาดูฝาสูบฝาแรกกันนะครับอันนี้ของรถคันสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมท่อ ID นะครับท่อ ID นะครับมันเป็นสะเก็ดเป็นเม็ดแล้วก็ เหมือนกับเป็นรอยไหม้รอยน้ำตาลนะครับเกาะอยู่ตามผิวของท่อ ID นะครับและที่สำคัญล้างไม่ออกนะครับพอมันล้างไม่ออกแล้วทีนี้ต้องใช้หัวแยงเสือสูบนะครับในการขัดทำความสะอาดนะครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้เรามาดูกันที่วาล์วนะครับวาล์วที่เห็นเมื่อกี้2อันนะครับมี1ใน2ตัวนั้นมีคดแน่นอนนะครับมีวาล์วคดนะนี่เขม่าภายในห้องเผาไหม้นะครับมันก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นปกติ ID นะครับมันจะสะอาดอยู่แล้วนะครับ ID มันจะสะอาดอยู่แล้วแต่ตอนนี้ ID มันสกปรกแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง FC นะต่อให้รถไม่เปลี่ยนไส้กรองมันก็ไม่ดำแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะนี่นะครับมีร่องรอยของลูกสูบสกิดวาล์วตรงปลายนิ้วโป้งผมเมื่อกี้นะครับพี่น้อง FC นะ รถทุกคันนะครับรถทุกคันที่เติมน้ำมันมาแล้วมีกลิ่นเหมือนยาฆ่าหญ้านะครับมีกลิ่นฉุนเหมือนกลิ่นยาฆ่าหญ้านะครับให้รีบทำการเปลี่ยนถ่ายออกโดยด่วนนะครับอย่าใช้คำว่าขับไปเดี๋ยวมันก็หมดเพราะว่าไปเติมมานิดเดียวนะครับอย่าใช้คำว่า เดี๋ยวไปเอาน้ำมันที่ปกติผสมลงไปให้มันเจือจางไม่ได้นะครับถ้าหากว่าขับไปแล้วรถดับ จะพังเลยอย่างเช่นคันนี้นะครับรถคันนี้คันสีแดงที่เห็นนี้ปั๊มพังหัวฉีดไม่ยกแล้วก็ลูกชนวาล์วนะครับอันนี้เป็นน้ำมันนะครับที่เขาทำการดูดออกมานะครับข้างในก็มีลักษณะเป็นวุ้นนะครับพี่น้อง FC เหมือนกันเลยกับที่ผมลงคลิปไปนะครับมันจะมีลักษณะเป็นวุ้นนะครับมันเนื้อมันไม่ ผสมเข้าหากันนะครับระหว่างน้ำมันเบนซินนะครับกับอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ในน้ำมันนั่นแหละนะครับพี่น้องนะมันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับและก็มีกลิ่นคล้ายกับกลิ่นยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้อง FC นะแค่เปิดฝาถังเราก็รู้แล้วนะครับว่ามันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นยาฆ่าหญ้าอันนี้เป็นน้ำมันนะครับที่ผมนะครับทำการดูดออกจากรถนะครับในพื้นที่ของผมเองนะครับเราไปเทียบกันนะครับสีเหมือนกันเลยนะครับจริงๆแล้วน้ำมันนะครับสีมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับสีน้ำมัน95ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ มันจะออกเหลืองคล้ายๆกับน้ำมันพืชนะครับมันจะใสกว่านี้นะครับพี่น้อง FC ถ้าหากว่าดูดีๆมันจะมีขวดน้ำมัน95ขวดหนึ่งนะครับอยู่ข้างในมีนิดหน่อยนะครับพี่น้อง FC นะ มันจะสีไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับเวฟคันนี้ก็เหมือนกันครับทั้งที่เป็นรถคาร์บูเรเตอร์นะ รถคันนี้นะครับหนึ่งไม่มีกำลังอัดนะครับทุกท่านไม่มีกำลังอัดและก็ ก่อนที่จะไม่มีกำลังอัดรู้สึกว่าจะมีอาการควันไหลสักนิดนึงนะครับถ้าเราสังเกตดูเมื่อกี้นะครับจะมีร่องรอยของ ลูกสะกิดวาล์วเหมือนกันนะครับที่เป็นรูปมือชี้นะครับร่องรอยมีให้เห็นนะครับทุกท่านนะสำหรับเวฟคันแดงนะครับทุกท่านนี่นะครับวันนี้ก็ต้องทำการถอดออกมานะครับล้างแหวนนะครับเพราะว่าแหวนมันติดคาร่องนะครับจากยางเหนียวๆนั่นแหละนะครับก็ไม่รู้มันเป็นอะไรมันไปโดนความร้อนแล้วมันเป็นยางสีเหนียวนะครับ มันเป็นยางสีดำเหนียวนะครับทำให้แหวนติดคาร่องนะครับแหวนไม่ดีดนั่นเองนะครับในรถที่นะครับขับขี่เบาๆช้าๆนะครับเต็มที่ก็แค่ลูกสูบสะกิดกันกับวาล์วนะครับแค่ลูกสูบสะกิดกันกับวาล์ววาล์วคดนะครับค่าใช้จ่ายมันมีแน่ๆแต่มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่ในกรณีที่นะครับรถขับเร็วๆขับแรงๆนะครับลูกชนวาล์ววาล์วขาดลูกสูบแตกก้านคดนะครับบาวาล์วฝาสูบแตกไปด้วยอันนี้จะเป็นงานใหญ่เลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าหากว่ารถใครนะครับมีกลิ่นที่ผิดปกติกลิ่นฉุนกลิ่นยาฆ่าหญ้าให้รีบทำการเปลี่ยนถ่ายออกโดยด่วน นะครับอย่าใช้คำว่าเดี๋ยวเติมเจือจางแล้วขับไปนะครับไม่ได้ถ้ารถดับก็คือพังนะครับนี่แหวนมันไม่ดีดตัวนะครับแหวนมันติดคาร่องเลยนะครับสำหรับเวฟคันสีแดงนะครับทีนี้ ถ้าดูดีๆนะครับก็จะมีร่องรอยของลูกสูบนะครับชนกันกับวาล์วนะครับดูดีๆนะครับมีให้ดูอยู่นะครับทุกท่านนะ นี่อันนี้ก็ลูกสูบใหม่ๆเห็นไหมเนี่ยตรงปลายนิ้วโป้งผมนะครับรอยลูกสะกิดวาล์วตรงนี้นะครับนี่ นะครับลูกสะกิดวาล์วนะครับเป็นเหมือนกันทุกคันเลยนะครับทุกท่านนะลูกสะกิดวาล์วทั้งหมดเลยนะครับคอท่อไอดี เป็นสีดำไหมนะครับเป็นยางเหนียวติดนะครับทำให้วาล์วไอดีวาล์วไอเสียนะครับมันติด มันติดกันกับบูชขาวาล์วนั่นแหละนะครับมันก็เลยคืนตัวช้าทำให้ลูกสูบไปชนนั่นเองนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวจะมีนะครับมีโอนะครับที่จะรื้อถอดกันสดๆให้พี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับว่า รถคันที่เติมน้ำมันนะครับที่มีกลิ่นเนี่ยนะครับที่มีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นยาฆ่าหญ้ามาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนกันทุกคันไหมนะครับเพราะว่าตัวมีโอนะครับคันที่จอดอยู่ข้างๆนะครับ หลังจากไปเติมน้ำมันมาวูบดับแล้วก็ไม่มีกำลังอัดเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับเวฟคันสีแดงคันนี้เหมือนกันกับเวฟคันสีน้ำเงินข้างใน นะครับและอีกหลายๆคันที่ได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่น้อง FC จะได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับในเคสนี้เห็นไหมเนี่ยนะครับท่อไอดงท่อไอดีมันตกสะเก็ดเป็นเม็ดเป็นคราบยางเหนียวทั้งหมดเลยนะครับเป็นคอรีทั้งหมดเลยนะครับนี่มีโอคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรารื้อถอดออกมาแล้วนะครับจะมีรอยลูกชนวาล์วอีกเหมือนกันไหมนะครับอันนี้ตัดภาพมาเลยนะครับอันนี้ มีแสงลอดนะครับตรงนี้วาล์วไอดีมีแสงลอดนะครับเห็นไหมมันปิดไม่สนิทนะเห็นไหมมันอ้าข้างหนึ่งอ้าฝั่งข้างในนะครับพี่น้อง FC นะ ลูกชนวาล์วแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอยสะกิดนี่นะครับมีรอยสะกิดที่หัวลูกสูบนะครับเป็นเหมือนกันทุกเคสเป็นเหมือนกันทุกคันเลยนะครับดังนั้นใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับให้รีบดูดน้ำมันออกนะครับรถใครมีกลิ่นมีควันที่ผิดปกติให้รีบล้างถังน้ำมันโดยด่วนนะครับทุกท่านนะ มอไซค์มันก็ซ่อมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับไม่กี่พันนะครับแต่รถยนต์มีแน่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นแต่ไม่รู้ว่าจะกี่หมื่นนะครับทุกท่านนะก็ฟังไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะก็ให้รีบทำการแก้ไขซะนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับวันนี้ นะครับก่อนจบคลิปนะครับผมก็ได้ข้อมูลมาว่าทางปั๊มนะครับก็รับผิดชอบให้ทุกกรณีนะครับเพราะว่า ให้เอาบิลนะครับค่าซ่อมไปเบิกกับทางปั๊มหลังจากนั้นทางปั๊มก็จะเอาบิลตัวนี้ไปเบิกกับบริษัทน้ำมันเพราะว่าทางบริษัทน้ำมันนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าบริษัทไหนนะไม่รู้ว่าปั๊มไหนไม่รู้ว่าบริษัทไหนนะไม่ได้ระบุนะครับทุกท่านเขาบอกว่าทางบริษัทน้ำมันเขาจะรับผิดชอบให้ทุกกรณีเหมือนกันนะครับดังนั้นใครที่เจอปัญหาแล้วนะครับ นำรถไปซ่อมก็เก็บบิลด้วยนะครับแล้วก็เอาบิลไปยื่นกับทางปั๊มน้ำมันที่ท่านไปเติมมาก็แล้วกันนะครับพี่น้อง FC เอาละนะครับในคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ในคลิปนี้ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อปั๊มไหนนะครับไม่ได้ระบุพื้นที่ใดทั้งนั้นนะครับพี่น้อง FC นะแต่เอามาเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC พิจารณานะครับถ้าหากว่ารถท่านผิดปกติมีกลิ่นควัน